สวัสดีครับหากินแบบบ้านๆครับผมวันนี้พาพี่น้องมาหา ไต่ปลาครับผม เบิ่งกันครับว่าสิ มีปลาให้เฮาไต่เฮาแท่งบ่ครับมื้อนี้ ปลากระแยงหลายหลายพี่น้อง กระแยงหน่อยเต็มเลย สิได้พบปีงบ่ล่ะพี่น้อง ปลายังล่ะพี่น้อง เอ้า นี่ครับ ปากกาครับผม ปลายังเก่าครับมื้อนี้ลอยมาใส่เบิดแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับอันนี้เป็นปากกาครับเก็บครับผม ปลายัง อยู่บ่พี่น้อง ตัวนี้สิบ่ประมาทพี่น้อง โอ้อยู่ครับพี่น้องอยู่ อยู่ครับพี่น้องปลาคอ นี่ครับผม ปลาคอครับพี่น้อง ช่อนช่อน ตัวนี้บ่ประมาท นี่ครับผม โอ้ช่อนน้ำงามเลยครับ นี่ครับต้องจับน้ำ พอจับมักดิ้นหลุดครับพี่น้อง เอาละครับ แท่งแท่งปากกาลองมือพี่น้องซีเมนต์ป่ะ ปากกา ถือป่ะล่ะโอ้ การอยู่พี่น้องนี่ปากกาเอาคู่ปลาได้ครับพี่น้องมานี่ จัดแทงปลาให้พี่น้องนี่ส้มน้ำกันครับมานี่ ผาดพี่น้อง หนีไปได้ตัวนี้ พี่น้อง ปากกาครับ ปลาใหญ่อยู่น้ำลึกครับพี่น้องบ่ขึ้นมา ปลาบ่ เอ้าพี่น้อง แม่นครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง ขาว ว่าเป็นใบใหม่ครับคือใบใหม่นั่นเนี่ย พี่น้องผมแท่ง ถือยังวะพี่น้องผมว่าเป็นปลา นี่ครับผม ดินอยู่นี่ ปลาคักเนาะ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวนะ พี่น้องพี่น้อง วางแท่งถือ แท่งปลาคออยู่นะพี่น้อง คอปะ นี่ครับผม คอ นี่ครับปลาคอตัวหัน ผมเห็น รอยดุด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 ผมสักใส่นี่ครับถือหาง ถือหางตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องนี่ใหญ่เลยตัวนี้ นี่ครับเด็ดๆเลย เจอฉมวกผมคันตัวใหญ่นี่บ่พลาดครับพี่น้องส่วนใหญ่ตัวน้อยสิรอด ไปครับพี่น้องลุยต่อ ปลาเข็งตัวนี้สิได้บ่พี่น้องเห็นบ่ครับ ถือหม่องอยู่ได้ครับแต่มันสิอยู่บ่ ผมย่านแต่มันหลอด ขอขอพี่น้องอยู่ครับผม นี่ครับผมปลาเข็ง อยู่ป่ะพี่น้อง บ่อยู่ครับพี่น้อง ปลาขาว อันนี้ผมก็ว่ามันถืออยู่ครับพี่น้อง สักสัดใส่เอาละครับปลาเข็งปลาเข็งหลายหลายครับพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องครับผม เจอของดีแล้วครับมานี่ ครับ นี่ครับพี่น้องว่าผมแพ้แท่งยังนี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับหมามึงนี่แหละ ตัวมันยังอย่างมาเบิ่งเร็วมาเร็วเร็ว นี่ครับหมา มาเบิ่งนี่นี่เห็นบ่นี่ โอ้โหนี่แหละครับผม ของแซ่บครับผม แท่งปลาเจอที่เด็ด ตัวใหญ่ด้วยครับนี่ นี่ครับผม ปลาไหลปักใหญ่เลยครับผม นี่ครับผม พี่น้องครับผมสัตว์สมวกใส่ ระยะไกลพี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับ ระยะไกลเลยครับ เข้าใกล้เมื่อไรครับ นี่ ปลาคอปลาคอ เอ้ย นี่ครับผม นี่ปลาคอ ปลาคอเข้าใกล้เมื่อไร ยิ่งไกลครับ เอา นี่ครับผม มาแล้วครับ ปลาคอเขาต้องยิงระยะไกลเอาครับ ใส่สวยอยู่ครับตัวนี้ ไปแล้วครับเก็บ พี่น้อง สัตว์ใส่ ย่านบัวอยู่อยู่พี่น้อง เป็นงาใหม่ครับพี่น้อง ดิ้นอยู่ครับดิ้นอยู่ ปลายังโอ้ยนี่ครับ ถือทั้งงาใหม่เลยครับ ถือ ถือทั้งงาใหม่ทั้งปลาครับ โอ้ นี่ นี่ครับปลาไทย แซ่บได้ครับปลานี่ปิ้งสุดยอดเลย สวยๆหูยในการนะครับในการเอาเอ้ย โอ้มันนี่ ว่ามันสิว่ามันสิบ่ได้ละพี่น้อง นี่ครับผมตัวนี้ตัวนี้สวยเลยครับนี่ นี่ครับมาเก็บก่อนครับ โอ้พี่น้องเห็นบ่ครับ ยามค่ำคืนต้องระวังนะครับเนี่ย ไปจะซ่านี่อันตรายนะครับเนี่ย ผมสิบ่เฮ็ดมันครับปล่อยมันซะ มันบ่เฮ็ดหยังให้เฮากับปล่อยไปครับพี่น้องเนี่ย ต่างคนต่างไป ไม้นี่ปลาก็สิเบิ่งยากครับพี่น้องเพราะว่าใบยูคามันหลายครับพี่น้อง ใบยูคาหลายแฮง ตาบ่ดีอีหลีบ่ได้กินมันเลยครับพี่น้องปลา ครับพี่น้องมันบ่มีปลาใหญ่ปุ่น ปลาขาว ปลาใหญ่บ่มีครับมีแต่ปลาน้อย ปลาคอตัวนี้ขึ้นหน่อยแต่พี่น้องแท่งถือบ่ล่ะ ถือมองไว้ได้ครับแต่ว่าสิอยู่บ่นี่ครับผม อยู่ครับพี่น้อง การอยู่ ถือว่าแม่น <laughs> ถือว่าแม่นอยู่ครับพี่น้อง โอ้ฝีมือยังบ่ตกอยู่เด้อครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้แท่งโดนล่ะ ส่วนใหญ่ยุ่งหลายครับพี่น้องยุ่งจอ เอาพี่น้อง ถือบ่พี่น้อง รุ่นน้ำกัน ผมว่ามันถืออยู่นะครับพี่น้อง เอาละครับ น่าจะเป็นปลาขาวอีไทยนี่ครับผม มาแล้วครับ อ่าตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เก็บเก็บ การอยู่ครับ <laughs> นี่ครับผม ขาวอีไทย พี่น้องมันอยู่ใหม่จะแท่งเลยวะ นี่ครับพี่น้อง อยู่ในใหม่ ครับแท่งกับถือใหม่ครับพี่น้อง สลัดได้ครับสลัดลบ ปลาที่แท่งง่ายที่สุดคือปลาบูด้วยครับพี่น้องปลาบูส่วนใหญ่มันสินอนนิ่งๆเลย แต่ว่าสิเห็น มันก็ยากอยู่ครับพี่น้องแม่น เห็นตัวหนึ่งปลาบูหน่อยตัวใหญ่บ่ทันเห็นอยู่ สินอนนิ่งๆครับปลาบูนอนถ่า ตะปบเหยื่อ นะครับพี่น้อง ผมว่าได้พ่ออยู่พ่อกินแล้วล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งพอแล้วมื้อนี้พี่น้อง ซ้ำนี่เฮาก็ได้อยู่ได้กินแล้วครับ วันนี้สีมาเฮ็ดเมนู ออมปลาไหลครับพี่น้องออมปลาไหลครับผมเดี๋ยวกระเทียมลงไปใส่ พวกนี้สิโขกให้มันเลยไอ้ใส่ ขั่วใส่กับปลาครับพี่น้อง ครับแล้วก็หอมลงไป พริกครับพี่น้อง ชุบนี้ผมจะโขกครับพี่น้อง ตะไคร้ หั่นลงไป นี่ครับผม เดี๋ยวสิขัวได้ปะที่นี่พี่น้อง จะจานแน่นอนครับมัน เน้นผักให้หลายครับพี่น้อง เน้นผักก็เน้นเผ็ดครับพี่น้อง ปลาปลาไหล ปลาไหลตัวหนึ่งก็ตัวใหญ่อยู่กับพอดีนะครับพี่น้องพอดีออมพอดีขัว มันนี่ใส่พริกสดครับพี่น้อง ขอใส่น้ำปลาร้ากันพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าขัวจังหอม เข้าไปอีก หนึ่งขันครับพี่น้อง เปิดฝาครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวผมจะใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่ข้าวคั่วน้ำครับพี่น้อง นี่ครับ มันเน้นแบบเข้มข้นเลยครับพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วลงไป จังเข้มข้นครับ เดี๋ยวสิหอมข้าวคั่วครับพี่น้อง ปิดฝาอีกรอบครับ เอาละครับพี่น้อง ข้าวคั่วเขาได้ที่แล้ว ปรุงนะครับบัดทีนี้ ใส่ผงนัวลงไป อืมบ่อยากลงครับถืออาย นัวลงไป ตามด้วยน้ำปลาจังน้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเขาก็ใส่ผักเลยครับพี่น้องบัดนี้นี่ ใส่ผักลงไปเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ นี่แหละครับพี่น้อง แกงอ่อมเอียนผม แซ่บๆเลยครับมื้อนี้เดี๋ยวไปซีมกันครับพี่น้อง สุดยอดแล้วครับ เมนูแซ่บๆอีกแล้ว เนื้อเด้งๆเลยครับเนี่ย ซีมกันนะ สุดยอด ครับผมปลาไหลเฮา ลมมันแห้งครับพี่น้องช่วงนี้ ว่าจะกินห่อนๆเย็นไว้ครับ แซ่บพี่น้องอะไรสุดยอดเลย ฝากไปไหน เด็ดๆเลยครับ เอากับแกงไว้ครับเย็นไปต้มผัด ครับ จริงเหรอ แซ่บเลยครับพี่น้อง ความไปแล้ว สุดยอดเลย สาดใส่น้ำที่หลายแนวอยากสดน้ำมันร้อน ร้อนแตะบาดแรกครับพี่น้องเย็นไว้ข้าวเดียว อ่า ถ้วยไงจัดคนเดียวเลยพี่น้องเบิด อืม สุดยอดครับ บนเรือสากครับ แซ่บแซ่บ จะได้มันเย็นไว้ครับพี่น้องโอ้ย มันเป็นแบบเด็ดกว่านี้ <coughs> ครับมื้อนี้จัด <coughs> เมนู อ่อมปลาไหลครับพี่น้องใส่แบบ ผักหลายๆแซ่บๆครับพี่น้องว่าดีสดร้อนๆครับแต่เพื่อเก่าครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจช่องหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับจังบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิไม่หยังกะทารุณทาเบิ้งครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ